ครับ สวัสดีครับ พบรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตประจำวันที่ 5 กันยายนกับผมอาทิตย์จันทร์สว่าง นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี วันนี้ SET Index ปรับตัวขึ้นเด่น บวกขึ้นมา 12.25 จุด บวก 0.98% ปิดที่ 1,265 จุด มูลค่าการซื้อขายหนาแน่น 5.16 หมื่นล้านบาท มีจำนวนหุ้นปรับขึ้นทั้งสิ้น 358 บริษัท ส่วนหุ้นที่ปรับลง 115 บริษัท ตลาดตอบรับสภาโหวตเลือกคุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ด้วยคะแนนเสียง 311 ต่อ 152 ผสานกับมีธีมในเรื่องของดอกเบี้ยขาลง ที่ตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกายังคงอ่อนแอทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่ทั่วโลกคาดหวังว่าเฟดจะเดินหน้าลดอัตราดอกเบี้ย ก็หนุนให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ โดยมี sector ที่ปรับขึ้นเด่นหนุนดัชนีในวันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของดอกเบี้ยขาลง และได้ประโยชน์จากธีมของ Election Rally กลุ่มแรกคือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มที่2นะครับคือกลุ่มค้าปลีก กลุ่มที่ 3 กลุ่ม Finance กลุ่มที่ 4 ท่องเที่ยวนะครับ และปิดท้ายในส่วนของกลุ่มปิโตรเคมี ที่ธีม Anti Involution ยังคงเด่นต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ยังมีกลุ่มที่ปรับตัวลงกดดัชนีอยู่นั่นคือกลุ่มธนาคารนะครับ พอภาพดอกเบี้ยเป็นขาลงนะครับ แรงขายในกลุ่มธนาคารก็เริ่มชัดขึ้นนะครับ ตัว BBL KBank SCB เนี่ยปรับลงนะครับ ทีนี้มาดูหุ้นที่มีการเคลื่อนไหวโดดเด่นกันบ้างนะ เราจะเริ่มกันที่กลุ่ม Finance แล้วกันนะ MTC เนี่ยบวกขึ้นมา 3.7% สวัสด์บวก 2.73% และปิดท้ายที่ตัว KTC บวก 2.61% อันนี้เราอิงบนบทวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของเราก่อน ซึ่งวันนี้นักวิเคราะห์ของเรานะฮะได้มีการออกบทวิเคราะห์เกี่ยวกับกลุ่ม Finance แล้วก็ให้น้ำหนักเป็น bullish นะฮะหรือว่า overweight นั่นแหละนะครับ โดยมีปัจจัยสนับสนุนอยู่ 4 เรื่องนะเรื่องแรกเนี่ยนะครับมีการคาดหมายกันนะครับว่ามาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นะที่ภาครัฐดำเนินกันมาก่อนหน้านี้ หรือจะเป็นรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับถ้ายังดำเนินการต่อเนี่ยนะครับมันจะทำให้การตกชั้นของลูกหนี้ในกลุ่ม Finance เนี่ยมันลดลงพอการตกชั้นของลูกหนี้ลดลงเนี่ยนะครับไอ้เงินตั้งสำรองมันก็ลดลงตามไปด้วย NPL ก็ลดลงตามไปด้วยนะครับ 2นะครับถูกมองว่าจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลง นะครับมันจะส่งผลให้ตัว spread นะตัว yield นะครับ แล้วก็ตัว net interest rate margin เนี่ยสูงขึ้นตามมานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแบงก์ชาติบ้านเรานี่เริ่มลดดอกเบี้ยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ผลบวกจากการลดดอกเบี้ยตรงนั้นเนี่ยนะครับมันจะเริ่มส่งผลต่อผู้ประกอบการในกลุ่มไฟแนนซ์จริงๆเนี่ยเมื่อเขา มีการ roll over หุ้นกู้ชุดใหม่นะ ซึ่งคาดว่าผลบวกของดอกเบี้ยที่ลดลงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันจะเริ่มเห็นผลเนี่ย ตั้งแต่ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ของปีนี้เป็นต้นไป นะครับจึงเป็นเหตุผลข้อที่ 3 ที่เรามองภาพของกลุ่มไฟแนนซ์จะเห็นกำไรสุทธิเริ่มดีขึ้นปีต่อปีเนี่ยนะครับตั้งแต่ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 และก็ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้า และสุดท้ายนะครับเรามองว่าจะมี positive sentiment จากประเด็นการเลือกตั้งเพราะเชื่อว่าการ ได้นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับจะอยู่เพียงแค่ 4 เดือนหลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้ง ครั้งใหม่เกิดขึ้นในช่วงเดือน ต้นปีหน้ามันก็จะมีเม็ดเงินเนี่ยนะครับสะพัดนะครับในระบบเศรษฐกิจหรือว่ามีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นตรงเนี้ยนะจะส่งผลบวกโดยตรงต่อผู้ประกอบการในกลุ่มไฟแนนซ์คนที่ได้ประโยชน์นะครับก็คือ ผู้ประกอบการในกลุ่มไฟแนนซ์ทั้งระบบนี่แหละแต่ว่า top pick ที่เราเลือกให้2ตัวเน้นๆในกลุ่มไฟแนนซ์คือ MTC เราให้ราคาเหมาะสมอยู่ที่58 บาท แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ KTC เราให้ราคาเหมาะสมอยู่ที่40 บาทนะครับไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะคือกลุ่มค้าปลีก กลุ่มนี้ขึ้นยากขึ้นเย็นนะในช่วงที่ผ่านมา เชียร์ยังไงก็ไม่ขึ้นนะเชียร์ยังไงก็ไม่ไปนะครับแต่บทจะขึ้นเนี่ยนะครับก็ขึ้นได้ง่ายๆนะครับซึ่งเรา นักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานก็เพิ่งเขียนบทวิเคราะห์อัปเดตสถานการณ์ในเรื่องของ Same Store Sales Growth ของกลุ่มค้าปลีกในเดือนสิงหาคมออกมา มันเริ่มเห็นสัญญาณบวกครับนักลงทุน Same Store Sales Growth ที่เคยติดลบเยอะๆเนี่ยนะครับทยอยติดลบน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆปัจจุบันเดือนสิงหาคมเนี่ยเหลือลบ 2.9% จากกรกฎาคมที่ลบ 3.5% หรือถ้าเราไปเทียบกับไตรมาสที่2เนี่ยติดลบสูงถึง 5.6% นะครับสะท้อนให้เห็นอะไรฮะภาพของอุตสาหกรรมหรือว่า ธุรกิจค้าปลีกเนี่ยมันผ่านจุดต่ำที่สุดมาแล้ว ผสานกับนักลงทุนคาดหวังนะครับว่าการเลือกตั้งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในช่วง ต้นปีหน้าเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เม็ดเงินมันไหลเข้าไปในระบบคล้ายๆกับกลุ่มไฟแนนซ์เมื่อกี้ฮะ คนที่ได้ประโยชน์เนี่ยคือกลุ่มค้าปลีกมันสอดคล้องกับสถิติหรือว่าข้อมูลนะที่ทีมกลยุทธ์หลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยนะครับไป ทำการสำรวจมานะว่าเอ๊ะทุกครั้งเนี่ยที่มันมีการเลือกตั้งเนี่ยก่อนการเลือกตั้งล่วงหน้า6เดือนเนี่ย ผลตอบแทนของ SET Index มันเป็นแบบไหนปรากฏว่าผลตอบแทนของ SET Index ส่วนใหญ่มันปรับขึ้นเฉลี่ยนะ 5-6% และกลุ่มค้าปลีกเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ให้ผลตอบแทนปรับขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเฉลี่ย 4-5% นะครับถัดมานะครับคือกลุ่มปิโตรเคมี ต้องบอกว่า เด่นทั้งในช่วงต้นสัปดาห์และก็มาเด่นอีกครั้งในช่วงปลายสัปดาห์ ต้นสัปดาห์เนี่ยได้ข่าวเชิงบวกนะจากการที่ผู้ประกอบการปิโตรเคมียักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น3ราย ประกาศลดกำลังการผลิต ในอุตสาหกรรมเอทิลีน อุตสาหกรรมปิโตรเคมีภัณฑ์ถูกไหมฮะ แล้วมาเมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้ประโยชน์จากข่าวการลดกำลังการผลิต รอบนี้ไม่ใช่ผู้ประกอบการในเอเชียแต่เป็นผู้ประกอบการ ยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อว่า Exxon Mobil Exxon Mobil ประกาศปิด โรงงานปิโตรเคมี และบางส่วนประกาศขายโรงงานปิโตรเคมีในอังกฤษและในเบลเยียม ซึ่งมีกำลังการผลิตรวมกันราวๆ 1.5 ล้านตัน คิดเป็น 0.6% ของกำลังผลิตปิโตรเคมีทั้งโลก Support ธีม Anti Involution ที่เราแนะนำมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับมันเป็นการยืนยันภาพของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีของทั้งโลกเนี่ยนะกำลังจะมีการลด นะฮะ กำลังการผลิตโดยเฉพาะพวกผู้ประกอบการที่มีอายุของโรงงาน นานๆประสิทธิภาพในการผลิตตกต่ำพวกนี้จะเป็นเป้าหมายในการไล่ปิด นะไล่ปิดกิจการ อันนี้ถือเป็นสัญญาณบวกเป็นข่าวดีต่อผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีโดยเฉพาะในบ้านเราที่มองภาพ ว่าผลประกอบการผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วเช่นเดียวกัน วันนี้เราเลยเห็นหุ้น PTTGC บวกขึ้นมาเด่นมากนะ 4.72% นะครับ ปูนซีเมนต์บวก 2.82% IVL บวก 2.79% และปิดท้ายด้วย IRPC บวก 10.26% สุดท้ายนะครับไม่พูดถึงไม่ได้ สเตคอน บวก 13.5 และ PTG บวก 6.29% อันเนี้ยคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะนักลงทุนเข้ามาดักเก็งกำไรอิงกระแสจัดตั้งรัฐบาลใหม่ โดยมีภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้ง นะสเตคอนเนี่ยเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มชาญวีวรกุลและ PTG เป็นบริษัทในเครือของกลุ่มรัชกิจประการนะฮะเป็นสมาชิกของพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละนะครับนอกจากนี้ถ้าเราจะบอกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่การเมืองล่ะมองในมุมของพื้นฐานได้ไหมได้นะฮะ PTG ก็มีปัจจัยหนุนในเชิงพื้นฐานเหมือนกันในเรื่องของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ มันลดลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา มันส่งผลให้ฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงของบ้านเราเนี่ยที่เคยติดลบเยอะๆปัจจุบันก็ติดลบน้อยลงเรื่อยๆติดน้อยลงเรื่อยๆนะครับซึ่ง ถ้ามันติดลบน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ความเสี่ยงที่จะเห็นการเข้ามาแทรกแซงราคาขายปลีกของทางภาครัฐมันลดลงถูกไหมฮะพอการแทรกแซงไม่มีเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือค่าการตลาดของผู้ประกอบการเนี่ยมันก็จะได้มากยิ่งขึ้น นั้นผู้ประกอบการกลุ่มสถานีบริการน้ำมันไม่ว่าจะเป็น PTG หรือ OR เนี่ย ก็จะมีผลกำไรที่ดีขึ้นในอนาคตอันใกล้นั่นเองนะครับนี่คือเก่งหลังเกมนะฮะสรุปประเด็นเซตประจำวันศุกร์ที่ 5 กันยายนขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ